สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้นะคะเป็น อี พี ที่ ห้าสิบสี่ โปรไม้ด่างไม้ป้ายราคาแบ่งปันนะคะ ค่าส่งพร้อมโอนเหมาเหมา ห้าสิบ บาททุกบ้านค่ะ และสำหรับลูกค้าที่ต้องการเก็บเงินปลายทางนะคะ มีค่าจัดส่งเหมาเหมา เจ็ดสิบ บาททุกบ้านค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะ แม่ค้าทำคลิปไว้วันอาทิตย์ที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เราจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นวันอังคารที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ทางสวนของเรานะคะ จัดส่งทั้งกระถางแบบครอบแก้ว บรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ให้ทุกบ้านจ้า และช่องทางติดต่อนะคะ ลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า ค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะขึ้นรูป คิว อาร์ Code พร้อมกับเบอร์โทรไว้ทางด้านซ้ายมือนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ค้าจัดทำคลิปเป็นเวลาค่ำแล้วนะคะ ต้องขออนุญาตลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ใช้แสงไฟช่วยเพื่อเพิ่มความสว่างให้กับน้องๆบอนสีนะคะ เนื่องจากวันจันทร์แม่ค้ามีนัดที่จะต้องวิ่งส่งดินให้กับลูกค้าทางโซนระยองแกลงนะคะ จึงไม่สะดวกในการจัดทำคลิปนั่นเองค่ะค่ะชี้แจงรายละเอียดกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมรายการขายใน อี พี ที่ ห้าสิบสี่ นี้กันเลยจ้า เริ่มกันที่ต้นนี้เลยนะคะ มีชื่อว่าอัปสรสวรรค์ค่ะ ซึ่งแม่ค้าคัดมาได้ห้ากระถางนะคะ เป็นไม้ป้ายสวยๆเลยนะ เดี๋ยวจะหยิบให้ดูทีละกระถางเนาะ อ่ะกระถางที่หนึ่งนะคะ ป้ายสวยๆฟอร์มแบบนี้เลยนะคะ แม่ค้าแบ่งให้สองร้อยบาทค่ะ แล้วก็ต้นนี้นะคะจะเป็นต้นที่สองค่ะ แม่ค้าก็แบ่งให้ที่กระถางละสองร้อยบาทนะคะ เดี๋ยวจะดู number ก่อน ไม่แน่ใจ อ่ะ นี่กระถางที่สองนะคะ ลูกค้านะ อ่า หรือท่านใดนะคะที่แอดไลน์ไม่เป็นเนาะ ก็จด อ่า number ของแต่ละกระถางไว้นะคะ สมมุติว่าลูกค้าต้องการอัปสรสวรรค์กระถางที่สองนะคะ จดลงรายละเอียดไว้เนาะ แล้วก็สามารถโทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า นะคะ เบอร์นี้ก็สามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนเพื่อสั่งบอนสีได้เช่นกันค่ะ มาต่อกันที่กระถางที่สามนะคะ กระถางที่สามนะคะ ดูสิคะ ป้ายสวยทุกต้นเลยนะคะ ลูกค้านะ ไม่เอฟไม่เก็บไม่ได้แล้วนะคะ แล้วก็มาต้นนี้เนาะ กระถางที่สี่นะคะ อาจจะให้ดูเนาะ ป้ายสวยทุกใบเลยนะคะ ลูกค้านะ ลูกค้ารับไปนะคะ ไม้ชุดนี้นะคะ ให้ลูกค้าพักฟื้นสักสองหรือสามวันนะคะ แล้วก็ทำการเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะ ให้เขากินดินใหม่นะคะ เขาจะได้โตแล้วก็ฟอร์มสวยขึ้นนะคะ ลูกค้านะ อ่ะ ต้นนี้นะคะจะเป็นกระถางที่ห้าค่ะ ลูกค้า อืมค่ะสำหรับ อี พี ที่ห้าสิบสาม นี้นะคะ อัปสรสวรรค์นะคะ แม่ค้านำมาแบ่งนะคะ ให้ห้ากระถางนะคะ ในราคาเบาๆเลยนะ สองร้อย บาททุกกระถางค่ะ ค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ มีชื่อว่าพรหมพิมานนะคะ ซึ่งแม่ค้ามีมาแบ่งแค่สามกระถางเท่านั้นนะคะ ลูกค้านะ อ่าแม่ค้าแบ่งให้ที่กระถางละสองร้อยบาทนะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะแนะนำให้ดูทีละต้นเนาะอ่าสำหรับต้นนี้นะคะจะเป็นต้นที่หนึ่งนะคะ ลูกค้านะแม่ค้าจะเขียน number ไว้ที่กระถางแล้วนะคะอ่ะอย่างนี้นะคะ แม่ค้าจะเขียนไว้อย่างนี้นะ ลูกค้าสนใจนะคะ หรือชอบต้นไหนนะคะ ก็จดลงรายละเอียดไว้นะคะ ว่าลูกค้าต้องการพรหมพิมาน number ที่เท่าไหร่นะคะอ่ะอันนี้พรหมพิมานต้นที่หนึ่งนะคะสองร้อยบาทค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะจะเป็นพรหมพิมานนะคะค่ะและต้นนี้นะคะจะเป็นพรหมพิมานกระถางที่สองนะคะ ก็ให้ราคาเท่ากันนะคะสองร้อยบาทนะคะปรีใหม่เข้ามานะคะ ป้ายนะคะ ลูกค้านะไม่มีหลุดป้ายเลยนะคะ ลูกค้านะ ค่ะแล้วมาต่อกันที่กระถางที่สามนะคะ พรหมพิมานกระถางที่สามนะคะไซส์ฟอร์มประมาณนี้นะคะ ลูกค้านะอ่ะแม่ค้าก็ให้ที่สองร้อยบาทค่ะ รายการต่อมานะคะมีชื่อว่าท้าวรำไพนะคะ แม่ค้าคัดมาแบ่งปันสองกระถางนะคะ ซึ่งแม่ค้าจะแบ่งปันในราคากระถางละสองร้อยบาทนะคะ ฟอร์มสวยๆป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะอาจจะยกให้ดูเนาะอันนี้เป็นกระถางที่หนึ่งนะคะ ต้นโตแข็งแรงแล้วนะคะ ลูกค้านะรากเดินดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็มาดูกันซิว่าต้นที่สองจะสวยแพ้สวยขนาดไหนนะคะ ต้นที่สองนะคะ ก็ป้ายสวยไม่แพ้กับต้นที่หนึ่งเลยนะคะ จะยกให้ดูเนาะอ่าไม่ <laughs> แม่ค้าจดเลขไว้ตรงไหนเนาะอ่านี่นะคะ อันนี้คือกระถางที่สองนะคะ ไซส์ฟอร์มแบบนี้เลยนะคะ ต้นโตแข็งแรงเลยนะคะอ่ะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับท้าวรำไพนะคะ แม่ค้ามีมาแบ่งแค่สองกระถางเท่านั้นนะคะ ในราคาที่สองร้อยบาทค่ะ ต่อกันที่รายการนี้นะคะ มีชื่อว่ากระบี่นายร้อยนะคะ แม่ค้ามีมาแบ่งสองกระถางนะคะ ลูกค้านะ แม่ค้าแบ่งให้ราคาเบาๆนะคะ แม่ค้าแบ่งให้ที่กระถางละสองร้อยบาทนะคะอ่ะต้นนี้นะคะจะเป็นกระถางที่หนึ่งนะคะ ส่วนอีกต้นหนึ่งนะคะ จะเป็นกระถางที่สองนะคะ ต้นนี้ก็ป้ายสวยไม่แพ้กับอ่าไม่แพ้กระถางหนึ่งเลยนะคะ ลูกค้านะ รอการเจริญเติบโตนะคะ รอการกัดสีอีกนิดนึงนะคะ ลูกค้าก็จะได้ออกป้ายแดงๆแบบนั้นนะคะ ลูกค้านะอ่ะกระถางที่สองนะคะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ มีชื่อว่าเศรษฐีพันล้านนะคะ โอ้โห บอกเลยว่าด่างสวยนะคะ เหมาะสำหรับกับการตั้งแม่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ชุดนี้บอกเลยนะว่าให้หน่อเก่งมากๆเลยนะ เดี๋ยวแม่ค้าจะแนะนำทีละกระถางนะคะ ซึ่งเรามีมาแบ่งแค่สองกระถางเท่านั้นนะ แบ่งให้นะคะเป็นราคา อ่ามาเป็นราคาแบ่งปันเนาะ แม่ค้าแบ่งให้ที่กระถางละสองร้อยบาทนะคะสำหรับ เศรษฐีพันล้านนะคะอ่ะอันนี้คือกระถางที่หนึ่งนะคะ ลูกค้านะจะให้ดูลายใบเนาะลายใบลายหินอ่อนเลยนะคะ ด่างลายหินอ่อนสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะจะเป็นกระถางที่สองนะคะไซส์ฟอร์มแข็งแรงมากเลยนะคะ ด่างสวยมากๆเลยเนาะอันนี้กระถางที่สองนะคะแม่ค้าจะเขียนเลขไว้ทุกกระถางนะคะ ลูกค้านะจดชื่อและ number มาให้แม่ค้าด้วยนะคะ ค่ะมาต่อกันที่ต้นนี้นะคะสำหรับอสงไขยนะคะ แม่ค้ามีมาแบ่งสองกระถางนะคะ ในราคาที่กระถางละสองร้อยบาทนะคะสำหรับ อี พี ที่ห้าสิบสี่นี้เท่านั้นนะคะ ซึ่งแม่ค้ามีมาแบ่งสองกระถางนะคะ อ่ะจะยกให้ดูเนาะกระถางนี้นะคะ เป็นกระถางที่หนึ่งนะคะสองร้อยบาทค่ะและกระถางนี้นะคะป้ายสวยๆเลยนะต้นนี้จะออกโทนชมพูป้ายเขียวนะคะอ่ะต้นนี้นะคะกระถางที่สองนะคะไซส์ฟอร์มประมาณนี้นะคะแม่ค้าให้สองร้อยบาทค่ะมาต่อกันที่รายการนี้นะคะมีชื่อว่าศิรานปราดนะคะเป็นหน้าด่างสวยเลยนะคะเหมาะสำหรับกับการตั้งแม่มากๆเลยนะคะเพราะเขามีเชื้อด่างนั่นเองนะคะลูกค้านะเดี๋ยวจะแนะนำให้ดูทีละต้นนะคะค่ะจะให้ดูหน้าไม้นะเห็นไหมคะว่าหน้าไม้เขาด่างสวยเลยนะคะอีกต้นหนึ่งเนาะในกระถางนี้นะคะจะมีถึงสองต้นนะคะลูกค้านะกระถางที่หนึ่งนะคะแม่ค้าขอสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ฟังไม่ผิดค่ะกระถางที่หนึ่งนะคะศิรานปาดนะสองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะแล้วต่อมานะคะต้นที่สองนะคะจะให้ดูลายใบก่อนเนาะต้นนี้ด่างนะคะแล้วก็อีกต้นหนึ่งนะคะจะให้ดูเนาะต้นนี้ก็ด่างต้นนี้ก็ด่างนะคะซึ่งกระถางนี้นะคะแม่ค้าขอราคาที่สามร้อยแปดสิบบาทนะคะมีมาแบ่งแค่สองกระถางเท่านั้นนะคะสำหรับ อี พี ที่ห้าสิบสี่นี้นะคะถ้าพลาดแล้วคือหมดเลยนะคะสำหรับราคาโปรดีๆแบบนี้นะคะแม่ค้าจัดมาให้เฉพาะ อี พี นี้เท่านั้นนะคะค่ะฝากไว้ด้วยนะคะลูกค้านะถ้าท่านใดนะคะไม่อยากพลาด โปรดีๆจากทางสวนบ้านนะบอนสีนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ไว้กับช่องเราด้วยนะคะค่ะมาต่อกันที่ยอดมงกุฎนะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะแนะนำให้ชมทีละต้นเนาะมาแจ้งราคากันก่อนนะคะสำหรับยอดมงกุฎนะคะด่างลายสวยๆแบบนี้เลยนะคะแม่ค้ามาแบ่งปันให้ในราคาเบาๆนะคะแม่ค้าแบ่งให้ที่กระถางละสองร้อยบาทนะคะด่างสวยไม่มีผิดหวังเลยนะคะแม่ค้าแนะนำเลยนะค่ะยอดมงกุฎนะคะอันนี้กระถางที่หนึ่งนะคะไซส์ฟอร์มประมาณนี้นะคะลูกค้านะแล้วก็ต้นนี้นะคะจะเป็นยอดมงกุฎอ๋อ ยอดมงกุฎกระถางที่สองนะคะลูกค้านะ สวยเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าลายสวยเลยนะ แล้วก็กระถางที่สามนะคะ จะเป็นต้นนี้นะคะ ลูกค้ารับไปนะคะ ให้พักฟื้นนะคะ สอง สาม สองถึงสามวันนะคะ หลังจากนั้นให้ทำการเปลี่ยนกระถางให้น้องกินดินใหม่นะคะ เขาจะได้โตและสวยงามมากกว่านี้นะ แล้วก็ต่อมานะคะ ต้นที่สี่นะคะ โอ้โห ด่าง เขาเรียกว่า ด่างมาครบทุกใบเลยนะสำหรับต้นนี้นะคะอ่ะอันนี้คือกระถางที่สี่นะคะ ลูกค้านะ แล้วก็กระถางสุดท้ายนะคะ สวยไม่แพ้กันเลยจ้าค่ะ อันนี้คือกระถางที่ห้านะคะ แม่ค้าให้ราคาเท่ากันทุกกระถางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระถางที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่และที่ห้านะคะ ให้ไปในราคาที่สองร้อยบาทนะคะค้าจะจดเลขไว้แบบนี้นะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ มีชื่อว่าจังหวัดระยองนะคะ สำหรับจังหวัดระยองนะคะ แม่ค้าแบ่งให้ในราคาเบาๆนะ ให้ที่ราคากระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ มาแบ่งปันกันสามกระถางเท่านั้นนะคะ ลูกค้านะ จะยกให้ดูทีละต้นนะคะอ่ะต้นนี้นะคะเป็นต้นที่หนึ่งนะคะ ลูกค้านะ ป้ายสวยทุกใบเลยนะคะอ่ะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ ต้นด้านหลังเนาะจะเป็น กระถางที่สองนะคะ ซึ่งต้องขออภัยนะคะ ซึ่งวันนี้แม่ค้าทำงานมืดไปหน่อยเนาะ แล้วก็พรุ่งนี้นะคะ ซึ่งเป็นวันจันทร์นะคะ มีคิวที่จะต้องไปส่งดินที่จังหวัดระยองเนาะ ก็เลยถ่ายทำไว้ช่วงกลางคืนนะคะ เพื่อวันจันทร์นะคะจะได้มีคลิปให้ลูกค้าติดตามนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ จังหวัดระยองนะคะ ต้นที่สองนะคะ ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต้นโตสวยๆเลยเนาะ ใครที่ชอบนะคะ สะสมไม้เก่าเนาะ ต้นนี้น่าสะสมมากเลยนะคะ แล้วก็บอกเลยนะ เป็นไม้เก่านะคะ ไม้ป้ายที่ทำยากอีกหนึ่งต้นนะคะ ส่วนมากออกมาจะเป็น แผลงออกชมพูไม่ป้ายเขียวเลยนะ ซึ่งชุดนี้นะคะได้ป้ายสวยนะคะ ลูกค้านะ อยากจะให้เก็บกันนะคะอ่ะมากันที่ต้นนี้นะคะ จังหวัดระยองนะคะ ต้นที่สามค่ะ อ่ะจะให้ดูนะแม่ค้าจะเขียน number ไว้นะจ๊ะ อย่าลืมระบุเลขมาด้วยนะคะ ลูกค้านะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ไม้เก่าสวยๆน่าสะสมต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าจังหวัดระยองนะคะ แบ่งกันในราคาเบาๆหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ มาต่อกันที่ไม้ป้ายต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าทรัพย์เจริญนะคะ แม่ค้าคัดหน้าป้ายสวยๆมาแบ่งปันนะคะ ลูกค้านะสำหรับทรัพย์เจริญนะคะ แม่ค้าแบ่งให้ที่ราคากระถางละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ป้ายสวยๆแดงเจ็บๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะแนะนำทีละกระถางนะอ่ะส่วนอ่ะกระถางนี้นะคะจะเป็นกระถางที่หนึ่งนะคะ ลูกค้านะไซส์ฟอร์มแบบนี้นะคะ ส่วนต้นนี้นะคะจะเป็นกระถางที่สองค่ะ และต้นด้านข้างนะคะจะเป็นกระถางที่สามนะคะ ลูกค้านะอย่าอย่าลืมจดเลขมาให้แม่ค้าด้วยนะคะ ว่าลูกค้ารับต้นไหนนะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ อ่ะต้นนี้นะคะจะเป็นกระถางที่สี่นะคะ อยากจะยกฟอร์มให้ดูทุกต้นเลยนะคะ สวยทุกต้นค่ะลูกค้านะ ใครสั่งทีหลังไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เพราะว่าเขาป้ายสวยจริงๆนะคะสำหรับไม้ชุดนี้เนาะอ่ะต้นนี้นะคะทรัพย์เจริญต้นที่ห้านะคะ ลูกค้านะค่ะ ย้ำกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะทรัพย์เจริญนะคะ กระถางละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ แม่ค้ามีมาแบ่งทั้งหมดห้ากระถางนะคะ ต่อกันที่รายการนี้นะคะ เป็นบอนกาบนะ มีชื่อว่าหลวงปู่สิทธิ์นะคะ เป็นไม้ที่ขึ้นชื่อว่าทำยากมากๆเลยนะคะ แม่ค้าอยากจะแนะนำนะคะ ท่านใดที่ยังไม่มีนะ น่าสะสมไว้นะคะ เพราะว่าแต่ละต้นนะคะ ลายด่างมาสวยมาก แล้วก็ตั้งแม่ได้ดีทีเดียวเลยเนาะ แล้วก็แม่ค้าจะแบ่งปันกันให้แค่ห้ากระถางเท่านั้นนะคะ ย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะ แม่ค้ามาแบ่งให้ห้ากระถางในราคาที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ลูกค้าฟังไม่ผิดค่ะสำหรับ อี พี ที่ห้าสิบสี่นี้เท่านั้นนะคะ แบ่งให้ในราคาที่สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ก็หมดจากห้าต้นนี้แล้วนะคะ ก็ไม่มีสำรองนะคะ เพราะว่าเราจัดโปรมาให้แล้วแต่คลิปนะคะอ่ะต้นนี้นะหลวงปู่สิทธิ์นะคะ ต้นที่หนึ่งค่ะ ต้นนี้นะคะจะเป็นหลวงปู่สิทธิ์ต้นที่สองค่ะ และต้นด้านข้างนะคะ ต้นนี้นะขยับมาหลวงปู่สิทธิ์ต้นที่สามนะคะ ต้นด้านหลังนะคะจะเป็นหลวงปู่สิทธิ์นะ จะให้ดูลายใบนะคะ ลูกค้านะ ลายใบสวยมากๆเลยนะ หลวงปู่สิทธิ์กระถางที่สี่ค่ะ แล้วก็หลวงปู่สิทธิ์กระถางสุดท้ายนะคะ ต้นนี้ก็สวยเช่นกันนะคะ ลูกค้านะไม่ต้องกลัวว่าความสวยเขาจะน้อยหน้ากันนะคะอ่ะกระถางที่ห้านะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับหลวงปู่สิทธิ์ชุดนี้นะคะ สวยจริงๆค่ะ ต่อกันที่รายการนี้นะคะ มีชื่อว่าเทพคีรีนะคะ เป็นบอนกาบนะ แม่ค้าแบ่งให้ในราคาเบาๆนะคะสำหรับเทพคีรีนะ แม่ค้าแบ่งให้ที่กระถางละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ บอนกาบนะคะบอกเลยนะกำลังมาแรงเลยนะคะ ลูกค้านะน่าสะสมไว้นะคะ ก่อนที่ราคาจะขึ้นนั่นเองนะคะ อาจจะแนะนำทีละกระถางนะคะ กระถางที่หนึ่งนะคะ ลายใบป้ายมาแล้วนะคะ ลูกค้านะ อ่ะกระถางที่หนึ่งนะคะ และต้นต่อมานะคะ กระถางที่สองค่ะลูกค้าอ่ะฟอร์มใบดกมากๆเลยนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะจะเป็นกระถางที่สามค่ะลูกค้า จะให้ดูเนาะอ่ะท่านใดนะคะ ชอบต้นไหนนะคะ อย่าลืมนะคะ จดเบอร์มาไว้ให้แม่ค้าด้วยนะคะ เวลาเราสรุปยอดกันจะได้ง่ายขึ้นนะคะ ลูกค้านะ อันนี้เป็นกระถางที่สี่นะคะ เทพคีรีค่ะ ใครที่ชอบสะสมบอนกาบนะคะ ราคานี้ไม่ควรพลาดนะคะ ต่อกันที่รายการนี้นะคะ มีชื่อว่าหลวงปู่แหวน แต่ว่าจะแจ้งให้ทราบอย่างนี้นะคะเขามีตำหนิตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ เรามาแบ่งปันในราคาเบาๆแล้วกันนะสำหรับหลวงปู่แหวนต้นนี้นะคะ แม่ค้าแบ่งให้ที่ราคากระถางละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ น้องอยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ ลูกค้านะ อัพไซส์ขึ้นเป็นแม่พันธุ์ได้แบบสบายๆเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ บอนกาบต้นนี้นะคะน่าเก็บเช่นกันค่ะค่ะไหนๆวันนี้นะคะนำเสนอบอนกาบแล้วเนาะแม่ค้าจะแนะนำนะคะ ซึ่งต้นด้านหน้านี้นะคะ อยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ ลูกค้านะ เป็นลูกไม้เมล็ดนะคะ ยังไม่ผ่านการผ่านะ ลูกค้านะคะรับไปนะคะ ก็สามารถนำไปตั้งชื่อเป็นของท่านได้นะคะ ลูกค้านะสำหรับลูกไม้เมล็ดนะคะ ต้นนี้นะ แม่ค้านะคะ แบ่งให้ในราคาที่ห้าร้อยบาทนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบอ่ะบอนกาบนะ จะให้ดูลายใบใกล้ๆนะคะ สวยเลยนะคะ ลวดลายเส้นดีมากๆเลยนะคะค่ะ แล้วก็แม่ค้ามีมาแบ่งสองกระถางนะคะสำหรับบอนกาบนะไม้เมล็ดนะ แล้วก็ชุดนี้นะคะจะเป็นโอ้โหสวยนะคะ โทนสีมาสวยเลยนะ ลวดลายเล่นเส้นดีมากๆเลยนะคะ ให้ดูเนาะอ่ะกระถางนี้นะคะ แม่ค้าก็แบ่งให้ในราคากระถางละห้าร้อยบาทนะคะ ย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะคะ เป็นลูกไม้เมล็ดนะคะ ลูกค้านะ อ่ะจะให้ดูนะ โทนสีสวยนะคะ ลูกค้านะ ท่านใดที่ชอบ อ่าการเขาเรียกว่าเหมือนลายปลาคราฟเลยนะคะ ตัวนี้นะ อ่ะสวยนะคะ ลูกค้านะแม่แม่ค้าแนะนำนะคะสำหรับอ่าลูกไม้นะคะ เป็นบอนกาบเนาะ ก็อันนี้จะเป็นกระถางที่หนึ่งนะคะ ลูกค้านะ ส่วนต้นนี้นะคะจะเป็นกระถางที่สองนะคะ แม่ค้าให้ราคาเท่ากันนะคะ กระถางละห้าร้อยบาทค่ะ มาต่อกันที่ไม้กาบต้นนี้นะคะ อยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ ลูกค้านะจะยกฟอร์มให้ดูเนาะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าวิรัญญานะคะ เป็นใบกาบที่สวยมากๆเลยนะคะ ให้ดูลวดลายเส้นเขานะคะ สวยมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ ใครที่ชอบสะสมบอนกาบนะคะ ต้นนี้ก็น่าสะสมเช่นกันนะ มากันที่ราคาบ้างนะคะสำหรับวิรัญญานะคะ น้องอยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ แม่ค้าแบ่งให้ที่กระถางละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ วันนี้มีมาแบ่งให้หนึ่งกระถางนะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะ โทนสีมาสวยดีมากๆเลยนะ เขาเรียกว่าเป็นลวดลายเส้นที่เด่นชัดนะคะ ขอบใบออกโทนสีชมพูนะคะ กระดูกชมพู เส้นชมพูนะคะ ตัดด้วยพื้นสีเขียวนะคะ ลูกค้านะ จะให้ดูฟอร์มนะคะ น้องแข็งแรงค่ะ น้องแข็งแรงแล้วนะ ค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ เป็นเทพสายรุ้งนะคะ มาครบทุกสีเลยจริงๆนะ เทพสายรุ้งนะคะ กระถางนี้นะ อยู่ในไซส์กระถางหกนิ้วนะคะ ลูกค้านะ จะยกฟอร์มให้ดูนะคะ อ่ะ เทพสายรุ้งลายสวยลายแบบมาครบทุกสีเลยนะ สำหรับเทพสายรุ้งกระถางนี้นะคะ แม่ค้าขอราคาที่หกร้อยเก้าสิบบาทนะคะ มีมาแบ่งแค่หนึ่งกระถางนะคะ ลูกค้านะ ต้นนี้คือบอกเลยว่าเป็นตั้งแม่ได้ดีนะคะ แล้วก็จ่ายลูกได้สวยมากๆนะคะ ลูกค้านะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับบอนกาบอีกหนึ่งรายการค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับรายการขายในอีพี
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการใน
ที่ห้าสิบสี่นี้นะคะเป็นอย่างไรกันบ้างคะถูกใจกันบ้างหรือเปล่า
อีพีที่ห้าสิบสี่นี้นะคะ เป็นโปรไม้ด่างไม้ป้ายราคาแบ่งปันนะคะ
ถ้าลูกค้านะคะสนใจหรือชอบต้นไหนนะคะ
สำหรับลูกค้านะคะถ้าสนใจต้นไหนนะคะหรือชอบต้นไหนนะ
อย่าลืมจดเลข ของต้นไม้มาด้วยนะคะ เช่น หลวงปู่สิทธิ์นะคะต้นที่หนึ่งนะคะหรือเทพคีรีนะคะลูกค้าชอบต้นที่สองหรือต้นที่สามก็ระบุมาให้แม่ค้าด้วยนะคะ
อย่าลืมจด รายละเอียดพร้อมกับเบอร์ต้นไม้นะคะ แล้วก็แจ้งเรามาได้นะคะที่เบอร์โทร ศูนย์แปดสามศูนย์ห้าสี่ หนึ่งแปดเจ็ดห้าค่ะเบอร์นี้ก็สามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนเพื่อสั่งซื้อบอนสีได้นะคะ
สามารถนะคะสั่งซื้อบอนสีได้ทางช่องทางนะคะ ที่เบอร์โทรนะคะศูนย์แปดสามศูนย์ห้าสี่หนึ่งแปดเจ็ดห้าค่ะ
และสำหรับลูกค้าพร้อมโอนนะคะค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทค่ะ
และเบอร์นี้นะคะก็สามารถแอดไลน์มาดูมาสั่งซื้อบอนสีได้ค่ะ
สำหรับลูกค้าเก็บเงินปลายทางนะคะ
ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ
ค่าส่งเหมาเหมาเจ็ดสิบบาททุกบ้านค่ะ
คลิปนี้นะคะต้องขออภัยเลยนะ เพราะว่า
เราจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นวันอังคารที่
อ่าพรุ่งนี้แม่ค้ามีงานด่วนจริงๆนะคะก็เลย
สิบสี่มีนาคมนะคะ
ก็เลยจำเป็นต้องตัดต่อคลิปไว้วันอาทิตย์นั่นเองค่ะ
จัดส่งทางไปรษณีย์ อี เอ็มเอส ให้ทุกบ้านค่ะ ก่อนจากกันไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube บ้านนะ บอนสีด้วยนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดโปรดีๆ จากทางสวนเรานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ